สวัสดีค่ะ ปังเป็นเหตุค่ะ เสื้อดาวลิซ่า ROCKSTAR ขายกันว่อนเน็ตเลยทีเดียวค่ะ
The only thing I can see is my own silhouette.
สร้างความฮือฮาอีกครั้งแล้วล่ะค่ะสำหรับลิซ่า BLACKPINK เมื่อล่าสุดเธอได้ปล่อยทีเซอร์เพลง ROCKSTAR ออกมาให้แฟนๆ ได้รับชมกัน แม้ว่าความยาวเพียงแค่ 10 วินาทีเท่านั้นค่ะ แต่ก็กวาดยอดกดไลค์และคอมเมนต์ถล่มอย่างรวดเร็วค่ะ
All around the globe trying to
ปังไม่ไหวจริงๆค่ะ เมื่อ LISA - ROCKSTAR เพลงใหม่ล่าสุดของ LISA BLACKPINK ก็สร้างปรากฏการณ์ 34 ล้านวิวภายใน 24 ชั่วโมง และนอกจากกระแสเพลงที่ปังแล้ว เสื้อผ้าหน้าผมก็ปังอีกด้วยค่ะ ล่าสุดเสื้อดาวที่ใส่เจอแม่ค้าออนไลน์ก็ขายกันว่อนเน็ตเลยทีเดียว แถมราคาดีมาก 100-200 บาท จนต้นฉบับต้องร้องขอค่ะ งานนี้เรียกได้ว่าเป็นเพลงแรกหลังจากที่เธอผันตัวเป็นอิสระเปิดค่ายเองอย่างสังกัดแอลลาวงานนี้แฟนๆทั่วโลกต่างตั้งตารอดูความปังกันแล้วค่ะ ROCKSTAR มีกำหนดเปิดตัวในวันที่ 28 มิถุนายน เวลา 9 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นเกาหลีใต้และ 7 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยค่ะ
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.